จะมาทำการแดกผลฟีนิกซ์และผลกราวิตี้ โอ้ ไอเปากูเพิ่มมีผลฟอร์คอนเอ๊ะไอนี่ผลฟีนิกซ์กับเอฟทุย ผลมีเอี่ยวกับความรักกูต้องเอาออกไปก่อนแล้วถึงกูจะเอาออกมาได้ มีคนมาเก็บผลไปแล้วไอเปากินพร้อมกันนะกินพร้อมกัน เราตามเดี๋ยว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  ฮาร์มาดามีกีไปเต็มฮาร์มาตาฟาร์มาตาโอ้ยมีคนใช้ผลฟีนิกซ์ด้วย อืมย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 ม อืม มีสี่ skill จริงด้วยเป้า มีห้ามีห้าเหมือนกันเปามีห้าเหมือนกัน โอ้โน ขอวางผลไม้แห่งความรักทิ้งแป๊บ น้ำขาวมาก โอ้แม่งกดวางไม่ได้อะ โอเค กูกูกดวางไม่ได้เว้ย ทำไมกูถึงอ๋อกูกดวางแล้วมันก็เก็บเว้ย ปุ๊บโอเค ทิ้งผลทันทีขี้ทันใด อะอะไรนะ โอ้ยเฮียเหมือนพ่นไอ้นี่เหมือนก๊อปไอ้นี่มาเลยพ่นไอ้เนี่ย ไม่ใช่พ่นเสือพ่นโมจิด้วย ปุ๊บวับวับดิวับ ชุบสวยไม่วับ เดี๋ยวก่อนจะว่า ก็ครึ่งร้อนครึ่งเย็นเวลาไม่มี skill บินแล้วแม่งโคตรลำบากเลยอะ ทุย ก็กูบอก ฮะ กูยังไม่ว่างหรือเปล่า กูไม่ตัวเย่เออฟุบ มึงคิดว่า มึงคิดว่าจะมีคนมึงคิดว่าจะมีคนมาดูคลิปกูไหมวะ อืม ปัก ปัง โอ้ ไอไอไอ้นายไอเปากับกูแดกพ่นกาบิตี้ก็บนฟินิกซ์ โอ้ได้ skill บินมาแล้วไอ้เปาดู ไอ้เปามึงอยู่ตรงไหน โอ้ โห มันกดแดบ มึงอยู่ไหนวะ อุ้ยมา ปัง มัส เออบารับมิดก่อนรับมิดก่อนบารับมิดก่อน รับมิดก่อนรับมิดก่อน พลเอก พลเอกสโมก พลเรือเอกสโมก พลเรือเอกสโมกอะครับ ปั๊มโดนโดนปุ้มโดนโดนโดน อย่าเปล่าอย่ากูขอละขอร้อง โอ้ยไม่เห็นตาบอด อืม โอ้ โห โอ้ไอ้เปากูได้ skill สองเลยเว้ยบอมดูอะไรเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้วงเวทแม่งโคตรใหญ่ กูมีแล้ว เห็นไหมกูบอกแล้วมันจะเป็นการปล่อยคลื่นออกมา ไอ้เปากูบักว่ะ กูค้างไอ้เปาเมื่อกี้เนี้ยกูค้างไอ้เปางั้นแสดงว่าไอ้พวกนั้นมันก็โดน damage กูด้วยดิถ้าเกิด อึ๊บ ไอ้เปามึงดู กูบินได้ โอ้ยอย่าตีกูสิ ฝนยาววะนักโอ้ย ยังน้อยยังน้อยมัดกูก็แรง เถอะเปล่า ใช้ผลใหม่ โอ้ยเปามึงดู ทำไมพวกนี้ยังโจมตีกูได้วะอ้าวเฮ้ยมีคนมาโจมตีกูไอ้เปา อะไร เอาทุกล้างก่อนแป๊บ เนี่ยไอ้นายกูมีบนแสงอยู่ในขางเมื่อกี้เนี่ยกู โอ้ย ฟีนิกซ์แม่ง600 กว่าเมตร อะบ้าเดี๋ยวเราบินไปพร้อมกันมึงอยู่ที่ไหนอะ ที่เลย หวัดดี รอ skill กู cooldown ก่อนไอ้เป้าฮิวเลือดก่อน โอเคมาสามสองหนึ่งไปกัน นี่กูบินแล้ว อืม <laughs> ไม่บินนะ ลำบากนิดนึงมึงอะ
เร็วๆไปหาเขาจะใช้
รอแป๊บเดี๋ยวกูขอใส่กางเกงก่อน มันไม่ใช่เมฆมันคือก้อนหิน เห็นไหมกูบอกแล้วว่าผลฟินิกซ์บินไวกว่ากาวิตี้ ไม่สู้ไม่ได้
ไปกูปิดแล้วนะ
เดี๋ยวนะอ๋อหนูลืมเอากางเกง มันคือก้อนหัวกะโหลกที่กูว่าถึงอะ แต่กูเรียกว่าเกาะกะโหลก ทำไมวะ โอเคเมื่อกี้นี้กูบินลง เปิด เกาะที่ถูกลืม มันชื่อว่าเอะเกาะอะไรนะ มึงจะไปตี มึงจะไปตีบอสไหมบอสมันอยู่ตรงไหนวะ มึงไปตีบอสก่อนไอ้เปากูตีบอสกูเจอโปเกอร์ไอ้เปากูเจอโปเกอร์ มันเป็นเบคอนน่ะที่มีตัวเคนำหน้า เหรอ มอน L Y เหรอ L O L Y O L L L นี่ไง L U O เถอะไม่ใช่ L Y O กู report แล้ว ไม่ต้องหรอกขอบคุณ เชื่อว่าโปรมันคงจะไม่มานะ จัดการเรียบร้อย ไม่แย่งหรอก ปั๊ม กูบวกสอง mastery ไอ้เปาให้ทายว่าเอ้ยแต่กูได้สาม mastery นะถ้าเกิดครั้งที่สองอะ เอ้า เมื่อกี้นี้โปรมาเว้ย ที่ตีบอสไปทางไหนวะ ที่ที่ว่าบอสมันจะเกิด ก็ต้องข้างล่าง ที่ตีบอสมันอยู่ตรงไหนวะที่ที่กอสจะเบิดได้ กูว่าตรงนี้ ไม่เห็น ที่ตี ที่ตีบอสมันที่ตีบอสมันตรงไหนป่าพากูมาดิ ตรงไหนเปล่า ไอโป เออ ใช่ กูอ๋อ กูรู้ละบอสเกิดตรงไหน ตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ยที่เป็นโล่งกว้างเนี่ยข้างบนอะ แต่มันยังไม่เกิดหรอก เชื่อกูปะเจอพึ่งดอก เหอะเปล่า บินมาเจอตรงเนี้ย เนี่ย พูดอะไรรู้ป่ะ มันมืด ตอนนี้ก็เอาไปทิ้งน้ำแล้ว ไม่มีวันเกิด ตรงไหนวะ เมืองอีกเมืองหนึ่ง เมืองอีกเมืองหนึ่งมันอยู่ตรงไหน ก้อนหินเรียงกันอยู่เหรอวะ กูเห็นโปรฟาร์มต่อหน้ากู จำไม่ผิดนี่คือเกาะสุดท้ายที่พวกเราต้องมาฟาร์ม วะ ไอติมมันไม่ทำฮาคิสังเกต ขอจบคลิป ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ลาก่อน บ๊ายบาย